วิทยุติดรถ อีซูซุรุ่นใหม่นะครับ ที่ออกมาปลายปี 2020 ต่อบลูทูธกับ สมาร์ทโฟนนะครับ ก็ วิธีการนะครับ เปิดวิทยุก่อนนะครับ กดปุ่มซ้ายสุดที่เขียนว่า SRC
อย่างเป็นทาสตามหลักการที่ว่าเราใช้มันไม่ใช่ให้มันใช้เราสอง
เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดสั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ ที่ตุ่มที่เราเปิดวิทยุนี่แหละครับ
เราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างมีปัญญาเพื่อสร้างปัญญาสามใช้เทคโนโลยีให้
ให้มันขึ้นว่า BT Audio นะครับเพื่อทำการเซตบลูทูธ เดี๋ยวผมจะกด เจอพอดีนะครับ ก็อยู่ที่โหมดนี้เลยนะครับ BT Audio ครับ เครื่องจะทำการ หา สัญญาณบลูทูธนะครับ ตอนนี้ไม่เจออะไรนะครับ มันจะขึ้นว่า disconnect คือไม่มีการเชื่อมต่อ นี่ผมจะเอาสมาร์ทโฟนของผมขึ้นมานะครับ เข้าไปในโหมดตั้งค่าแล้วก็ ทำการเปิดบลูทูธ วันนี้ผมเปิดบลูทูธแล้วนะครับ ทีนี้ก็หาเมนู Bluetooth Audio นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ กดเข้าไปก่อน มันจะขึ้นรหัสขึ้นมานะครับ ที่สมาร์ทโฟนกับที่เครื่องเล่น ที่ติดรถตรงกันก็กด pair นะครับ ที่เครื่องเล่นจะขึ้นว่า pair โอเค แล้วก็ที่เครื่องเล่นจะโชว์ชื่อของสมาร์ทโฟน นะ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีเล่นอะไรมันจะขึ้นว่า pause pause ก็คือการหยุดชั่วคราวนะฮะ ที่หน้าจอส้มๆขึ้นว่า pause นะครับ ทีนี้ ผมก็ออกจากการตั้งค่าบลูทูธเนาะ แล้วก็ไปลองเปิดโปรแกรม YouTube ก็ได้นะครับ เปิด YouTube ขึ้นมา เปิดสักเพลงหนึ่งผมจะเล่นนะ กด play เล่นละ ยังไม่เล่น ผมกดเล่นปุ๊บ นะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงให้เช็คที่ปุ่มเพิ่มลดเสียงก่อนเลยนะครับ เพิ่มลดเสียงที่เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ตอนนี้มันอยู่ที่โทรศัพท์มันเสียงมันอยู่แค่ครึ่งหนึ่ง เห็นนะเสียงมาแล้ว ถ้ามันยังไม่ดังพอเราก็เพิ่มเสียงที่เครื่องเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวสมาร์ทโฟนออกไปก่อน นะครับ เพิ่มดังเบาที่ตัวเครื่องเล่นที่ลดได้อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยฮะจะเอาดังหรือเบา นะครับ ถ้าเราหยุดนะครับ เราก็กดหยุดที่สมาร์ทโฟน นะครับ นี่ผมกดหยุดชั่วคราวนะ ปุ๊บหน้าจอของเครื่องเล่นก็จะขึ้นว่า pause pause ก็คือการหยุดชั่วคราว ครับ กด play กดเล่นที่สมาร์ทโฟนนะครับ ฮะ มันก็จะเล่นเพลงต่อ แค่นี้เองครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง ถ้าเราจะเล่นจะหยุดควบคุมที่ตัว วิทยุติดรถนะครับ ก็กดปุ่มที่2สีเงินเงินตัวนี้นะฮะตัวนี้ กดไปทีนึงมันก็จะหยุดครับ pause หยุดชั่วคราวนะครับ กดสั้นๆอีกทีนึง มันก็จะเล่นให้เราต่อครับ หยุด กดอีกทีนึงเล่น ครับผม แค่นี้ครับ